เราตั้งใจสมาทานธุดงควัตรพร้อมกันทุกๆท่านเลยนะ ตั้งใจกล่าวคำนมัสการพระเจ้าด้วยนะโมสามจบนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตั้งใจกล่าวคำสมาทานธุดงควัตรพร้อมกันนะ เสนาสนะโลลุปัง ปฏิคิปามิ ยถาสันตะทิกังคัง สมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานธุดงค์องค์แห่งที่อยู่อาศัย ตามมีตามได้เป็นวัตรปฏิบัติแม้ครั้งที่หนึ่ง ทุติยัมปิ เสนาสนะโลลุปัง ปฏิคิปามิ ยถาสันตะทิกังคัง สมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานธุดงค์องค์แห่งที่อยู่อาศัย ตามมีตามได้เป็นวัตรปฏิบัติแม้ครั้งที่สอง ตาติยัมปิ เสนาสนะโลลุปัง ปฏิคิปามิ ยถาสันตะทิกังคัง สมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานธุดงค์องค์แห่งที่อยู่อาศัย ตามมีตามได้เป็นวัตรปฏิบัติแม้ครั้งที่สาม ขอทุกท่านกล่าวคำว่าสาธุพร้อมกันนะ สาธุ เอาละท่านทุกคนได้สมาทานธุดงควัตรแล้ว ทุกแผ่นดินทั่วโลกใบนี้ ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลสดเรียลไทม์ที่ไม่มีการบันทึกเทปใดๆทั้งสิ้น ที่มีผลต่อการความบริสุทธิ์กายวาจาใจอย่างสมบูรณ์ แล้วก็วันใดที่เราต้องการจะออกจากการสมาทานธุดงควัตรนี้ ค่อยกล่าวคำลาธุดงค์ด้วยคำว่าเสนาสนะโลลุปัง ปฏิคิปามิ ยถาสันตะทิกังคัง ปัจจุทรามิ ซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าลาธุดงค์องค์แห่งที่อยู่อาศัย ตามมีตามได้เป็นวัตรปฏิบัติแม้ครั้งที่หนึ่งแล้วก็ทุติยัมปิ แล้วก็ตติยัมปิ แต่ถ้าใครไม่สามารถกล่าวเป็นภาษาบาลีได้ก็ไม่ต้องตกใจ ให้ตั้งใจอธิษฐานในใจเลยว่าข้าพเจ้าขอลาธุดงควัตรณบัดนี้นะเพราะใจเราเป็นธาตุสำเร็จนึกอย่างไรก็ได้อย่างนั้น นึกถึงบุญก็จะได้บุญ นึกถึงบาปก็จะได้บาปนะแค่นี้เองเราก็จะออกธุดงควัตรได้เรียบร้อย แล้วก็สมาทานศีลเป็นปกติศีลนะ เอาละเมื่อเราสมาทานธุดงควัตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปตั้งใจสมาทานศีลพร้อมกันทุกท่านนะ วันนี้เราจะอาราธนาศีลแปด เพราะเป็นวันพระ 8 ค่ำนะ แล้วก็เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราบำเพ็ญศีลได้บริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วเนี่ย ความบริสุทธิ์ทางใจก็จะค่อยๆเกิดขึ้นจากการเจริญสมาธิภาวนา เพราะการที่เราสมาทานศีลหรือบำเพ็ญศีลได้บริสุทธิ์บริบูรณ์นั้น มันจะสร้างความบริสุทธิ์ของกายและวาจาให้เกิดขึ้นเปล่า เมื่อสองส่วนนี้บริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ทางใจจะค่อยๆเกิดขึ้นจากการเจริญสมาธิภาวนานะ เราจะได้ยินคำว่าสมาทานหรือคำว่าอาราธนาอยู่บ่อยๆ คำว่าอาราธนาคือการขอศีลจากพระพุทธเจ้า คำสมาทานคือการรักษาการบำเพ็ญไว้ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ก็จะเอามาใช้แทนกัน นั่นไม่ต้องงง เดี๋ยวเราไปตั้งใจอาราธนาศีลแปด แล้วก็รักษาบริสุทธิ์บริบูรณ์ทุกข้อนะ อย่าขาดข้อใดข้อหนึ่ง มันจะเป็นการขาดทุกข้อเลย ประนมมือขึ้นพร้อมกันทุกๆท่าน Mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭha sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭha sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭha sīlāni yācāma. กล่าวตามพระอาจารย์นะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
นัจจคีทวาทิทวิสุขทัสนะมาลาคันธวิเลปนะธารณะมรณะวิภูสนทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิอัตถสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติทัสมาสีลังวิโส ทะเย ท่าน เปล่งวาจาว่าสาธุพร้อมกันนะสาธุ อาจารย์ขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าศีลแปดนะ ต่างจากศีลห้าอย่างไร นะซึ่งศีลห้าจะเป็นศีลปกติที่เราจะนับ ถือกันเป็นทุกวันอยู่แล้วนะเพื่อให้รับเป็นคนที่ปกติ ไม่ผิดศีลผิดธรรม สิ่งที่เปลี่ยนไปจากศีลห้าก็มีข้อ3ถ้าเป็นศีลห้าจะเป็นกาเมสุมิจฉาจารคือไม่ผิดประพฤติ ผิดทางเพศกับใครแต่สามารถ บริโภคกามได้เสพกามได้กับบุคคลที่เป็นสามีหรือภรรยาของตัวเองแต่จะไม่ไปผิดลูกผิดเมียใคร แต่ถ้าว่าเป็นศีลแปดจะเป็นอพรหมจริยาเวรมณีคือไม่มีการเสพกามประพฤติพรหมจรรย์ นะ ข้อที่เพิ่มขึ้นมาคือข้อที่6วิกาลโภชนาเวรมณี นะวิกาลโภชนาคือไม่บริโภคอาหารในยามวิกาลยามวิกาลของศีลแปดหรืออุโบสถศีลก็คือหลังเที่ยงวันไป เพราะฉะนั้นเราจะรับประทานอาหารหนึ่งมื้อหรือสองมื้อคือมื้อเที่ยงเป็นมื้อสุดท้าย และหลังจากนั้นเราจะไม่บริโภคอาหารอีกจะมีเพียงน้ำปานะหรือน้ำผลไม้เพื่อให้ร่างกายเรายังคงอยู่ได้ เพื่อให้เกิด ความสมถะและความ ใจเราจะไม่ทะยานอยากในเรื่องของกามทั้งหลาย นะ ที่เพิ่มมาอีกข้อนึงคือข้อที่7นัจจคีทวาทิสุขทัศนะมาลาคันธวิเลปนะธารณะมรณะวิภูสนัตนาคือว่าไม่ดูหนังไม่ดูละครไม่ดูการละเล่น ไม่ฟังเพลง นะแล้วก็ไม่ แต่งกายด้วยเครื่องสำอางทัดทรงอะไรต่างๆนะจะอยู่อย่างง่ายๆสบายๆสมถะพอเพียง ทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้ใจของเราสงบ ไม่ไปติดอยู่ในราคะอะไรต่างๆที่จะเป็นคุณวิเศษในการที่ทำให้เราใจเราหยุดนิ่งเข้าถึงธรรมได้อย่างรวดเร็ว นั่นข้อที่ 7 ข้อที่8ที่เพิ่มมาอีกข้อคืออุจจาสนะมหาสยนาเวรมณีคืองดเว้นในการนั่งหรือนอนบนเตียงบนตั่งที่สูงใหญ่และอ่อนนุ่มอุยาตสำลี นะเพราะฉะนั้นคนที่สมาทานศีลแปดเขาจะนอนเสื่อหรือไม่ก็นอนที่นอนได้แต่ว่าไม่สูง นะเพราะถ้าเราไปนอนในที่นอนสูงใหญ่อ่อนนุ่ม หรือเตียงตั่งอะไรที่เราไปนอนไปนั่งพอคลุกไปคลุกมาเดี๋ยวอารมณ์ทางเพศจะเกิดหรือว่าราคะจะเกิด นะดังนั้นจึง ไม่ทำในสิ่งนั้น นี่เป็นสิ่งที่เพิ่มมาสำหรับศีลแปดเพื่อทั้งหมดทั้งมวลคือเพื่อให้เกิดความสมถะ ไม่เกิดตัวราคะ เพราะศัตรูตัวฉกาจของนักปฏิบัติธรรมทุกคนคือ ตัว ราคะ ดังนั้นเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เรามีตัวสมถะสูงเนี่ยตัวราคะจะต่ำ เมื่อไรที่เรามีตัวราคะสูงตัวสมถะจะต่ำดังนั้นการสมาทานธุดงค์ก็เพื่อให้เกิดตัวสมถะที่สูงสุดตัวราคะหายไปเลยนี่คือวัตถุประสงค์เราจะทำให้เราใจเราหยุดนิ่ง ไร้ราคะมารบกวนและจะเข้าถึงธรรมได้อย่างรวดเร็วนะ เมื่อเราสมาทานศีลเรียบร้อยแล้วให้เราตั้งใจพัฒนาตัวของเราเอง นะพัฒนาใจของตัวเองด้วยการเจริญสมาธิภาวนา นะศีลทำให้กายวาจาบริสุทธิ์เมื่อสองส่วนนี้บริสุทธิ์แล้วความสุขทางใจจะค่อยๆเกิดขึ้นจากการเจริญสมาธิภาวนา เมื่อสามส่วนนี้บริสุทธิ์จะไปถึงบุญอดีตชาติถ้าบารมี10 ทัศก็ดีอริยมรรคมีองค์แปดก็ดีที่เราได้สั่งสมนับภพนับชาติไปทั่วมารวมกัน จะกันตัวเป็นดวงบุญนิสัย สะอาดทำให้ถูกสวดตกสูงถึงดวงธรรมภายในได้นะเดี๋ยวเราไปตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนาพร้อมกัน ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนานะ <coughs> ให้นั่งขัดสมาธิโดยขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วมือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบาย หลับตาของเราเบาๆหลับพอสบาย คล้ายกับเรา จะไปบีบหัวตา อย่ากดลูกในตานะ ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีกักคะเลให้เลือดตัวในดู เดินได้สะดวกเราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย เมื่อเราปรับหยาบคือปรับร่างกายอยู่ในท่าที่ถูกส่วนแล้ว ต่อไปจะเป็นการปรับละเอียด คือปรับใจเราให้เหมาะสมกับการเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งวิธีลัดที่สุดก็คือให้ทำตัวประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก ไม่มีภาทะ พันธะผูกพันกับเรื่องใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเล่าเรียนก็ดี เรื่องหน้าที่การงานก็ดี หรือเรื่องครอบครัวก็ดี ทำความรู้สึกเราอยู่ในที่ว่างโล่ง อยู่ในอวกาศ ไม่มีทรัพย์สิ่งคนสัตว์สิ่งของไม่มีทั้งนั้น แล้วก็นึกถึงบุญสู้บุญที่เราทำผ่านมา ทั้งทานก็ดี รักษาศีลก็ดี การเจริญสมาธิภาวนาก็ดี ให้บุญนั้นมาหล่อเลี้ยงใจของเราให้ปีติเบิกบานผ่องใสเบาสบาย แผ่ขยายไปยังไม่มีขีดจำกัด แล้วก็สมมติว่า ร่างกายเราเป็นที่ว่างโล่งโปร่งใส ไม่มีอวัยวะภายใน ปอดตับม้ามไตหัวใจไม่มีทั้งสิ้น เป็นเหมือนท่อแก้วท่อเพชรกลวงใส ถ้าเราสมมติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดเป็นกากบาท ตรงจุดตัดที่เล็กเท่าปลายเข็มนั้น เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ คือนิ้วชี้กับนิ้วกลางระหว่างซ้อนกัน ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญ เพราะนอกจากเป็นจุดที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเราแล้ว ยังเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ทางบรรลุมรรคผลนิพพาน ทางหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านได้กล่าวไว้ว่า พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอริยเจ้าทั้งหลาย เริ่มต้นหยุดใจจากตรงนี้เรื่อยไป หยุดอย่างเดียวไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเลย จนทั้งบรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นพระอรหันตสมมาสัมพุทธเจ้า ทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้เท่านั้น ตรงอื่นไม่ใช่เลย เราจะเห็นศูนย์กลางกายฐานที่7ได้ชัดเจนต่อเมื่อใจเราหยุดนิ่งสนิทถูกส่วนสมบูรณ์ 100% แล้วเท่านั้น ถ้าใจยังไม่หยุดนิ่ง ก็ให้สมมติหรือจำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้องของเรา ไม่ต้องไปควานหาว่าอยู่ที่ไหน แค่รู้ศูนย์กลางกายฐาน7อยู่ตรงไหนก็พอ แล้วก็ใจของเราไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายไม่ลังเลไม่กังวลไม่สงสัย และเพื่อใจของเรามีที่ยึดเกาะไม่ซัดสายไปมา ก็จึงเดิมกลมแก้วใสขนาดเท่าปลายนิ้วก้อยของเราเอาไปตั้งที่ไว้ที่กลางท้อง นั่นแต่ที่เรามั่นใจตรงนี้แหละเป็นศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วก็ใจเราไป หยุดนิ่งนัวเนียวคลอเคลียวอยู่ดวงแก้วนั้นมันก็เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดของเรา ถ้าใครไม่ถนัดนึกไม่ออกอาจจะเป็นนึกถึงองค์พระแก้วใส ที่เราคุ้นตาคุ้นใจขนาดพอเหมาะเอาไปตั้งไว้ที่กลางท้องแทนก็ได้ แล้วก็ประคองใจหยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนาว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ให้ดังมาจากในกลางท้องเรื่อยไปไม่ช้าและไม่เร็วเกินไป มันก็ดังของกล้องเพลินๆเมื่อมาจากแหล่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรา และทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหังก็ต้องไม่ล้อมปลื้มตึกนึกถึงดวงกลมแก้วใส รูปภาพแก้วใสในกลางท้องของเราไปด้วย ก็ค่อยๆประคองใจอย่างนี้แหละจนกว่าใจหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งเราจะทิ้งคำภาวนาไปเอง หรือภาวนาจนใจอยากหยุดก็หยุด ในที่สุดใจจะเหลือแค่ตรึกนึกถึงดวงกลมแก้วใสดวงภาพแก้วใสในกลางท้องเพียงเดียว และจะค่อยๆเห็นชัดเจนขึ้นเหมือนกับลืมตาเห็นนั่นแหละทีเดียว ถ้าใครนึกนิมิตแล้วไม่สบายคือมันตึงมันเก่งหรือคอยจะรุนเร่งเพ่งจ้องอยู่ไปก็ไม่ต้องนึกก็ได้ คือเอาไปใจอยู่ที่กลางท้องเฉยๆจะภาวนาสมาธิหังด้วยก็ได้หรือไม่ภาวนาก็ได้คือใจไปหยุดนิ่งๆเฉยๆอยู่ที่กลางท้อง แต่ข้อสำคัญจะต้องเป็นการวางใจที่นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบาย ไม่ลังเลไม่กังวลไม่สงสัยใดๆทั้งสิ้น ถ้าทำได้อย่างเนี้ยเดี๋ยวใจเราจะปรับจุดถูกส่วนสมดุลได้เองเราจะเริ่มรู้สึกโล่งโปร่งเบาสบาย ซึ่งเป็นความสุขขั้นพื้นฐานที่ได้การเจริญสมาธิภาวนา ตั้งใจทำใจหยุดใจนิ่งกันให้ดีนะ เราก็ทำใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบาย ใจเย็นๆใจใสๆแผ่เมตตาขยายใจของเราไปยังสรรพทั้งหลาย ตั้งแต่บรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติเพื่อนร่วมโลกสรรพทั้งหลายไม่มีประมาณ ที่เกิดในกำเนิดทั้งสี่ในภพทั้งสาม ตลอดแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาล ให้มีส่วนแห่งบุญที่เราได้ทำนี้ ที่มีทุกข์มากให้ทุกข์น้อยที่มีทุกข์น้อยให้พ้นทุกข์ ที่มีสุขน้อยให้สุขมาก ที่มีสุขมากได้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยแผ่ขยายใจไปนะ สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันทยังพลัง รันทนันจะเตเชนะละขังพันธามิสุปโส เตตระธาสุขิตาบุญหาพระศาสนี อโรคาสุขิตาโหทาสาสัพเพยติภิ สัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต อาจารย์ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้มีบุญทุกท่านที่ได้เข้ามาสมาทานธุดงควัตรสมาทานศีล8และได้เจริญสมาธิภาวนา และแผ่เมตตาจิตไปพระอาจารย์ในค่ำคืนวันนี้นะ ขอให้บุญนี้จงเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่มีอานุภาพที่มีประมาณ ที่จะดลบันดาลคุ้มครองปกป้องรักษาให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ในภพชาตินี้ทั้งเรื่องการศึกษาเล่าเรียนก็ดีเรื่องหน้าที่การงานก็ดีเรื่องครอบครัวก็ดี แม้จะละจากโลกนี้ไปแล้วก็ขอให้บุญนี้จงเป็นประดุจเงาติดตามตัวคอยประคับประคองให้สุขติเป็นที่ไป เมื่อจะลงมาสร้างบารมีในภพชาติใดก็ขอให้บุญนี้ได้ตามตัวลงมาเป็นสัมมาทิฏฐิที่ทำให้เราสอนตัวเองได้ตั้งแต่เยาว์วัย ซึ่งเป็นการปิดประตูทางนรกเปิดประตูทางสวรรค์ให้กับตัวเราเองไปทุกภพชาติจนถึงที่สุดแห่งธรรม เอาละค่ำคืนนี้คงได้เวลาสมควรแล้วก็คงจะต้องอำลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาสาธุการกับสถาบันจันทราภิวัฒน์สถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เชิงพุทธศาสตร์การพัฒนาศักยภาพมนุษย์เพื่อการเข้าถึงธรรม และจันเจ้าสตูดิโอที่ช่วยจัดเตรียมข้อมูลให้การทำ live streaming ในค่ำคืนวันนี้ให้ผ่านไปอย่างราบรื่นไร้อุปสรรคใดๆทั้งสิ้นขออนุโมทนาสาธุการไว้ณที่นี้จ้า ก็อย่าลืมนะวันพรุ่งนี้หรือวันไหนก็แล้วแต่ที่เราต้องการจะออกจากการสมาทานธุดงค์ก็ได้กล่าวคำลาธุดงค์นะโดยใช้ภาษาบาลีหรืออธิษฐานในใจเลยก็ได้ว่าข้าพเจ้าขอลา ธุดงควัตรณบัดนี้แค่นี้เองนะ เดี๋ยวตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันจ้ะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ โทมินาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา ขออาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆองค์ให้หายตริบาท บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของพระอรหันตเจ้าทั้งปวง อีกทั้งบารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรหลวงปู่บอกพนามผู้คนผู้พิชาธรรมกาย บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยผู้เป็นผู้บาอาจารย์ของเราทุกท่าน ตลอดทั้งอำนาจของ ทานกุศลของศีลกุศลสมาทานธุดงควัตร และ ทานบารมีของท่านผู้มีบุญทุกท่านจงมาประมวลรวมกันเข้าให้เป็นตบะเตชะพระปัจจัยส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษาให้ทุกท่านถึงพร้อมมนุษย์สมบัติทิพยสมบัตินิพพานสมบัติอุปัตถวะอันตรายใดๆอย่ามาพ้องบาท ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยืนนานในร่มเงาบวรพุทธศาสนา ให้เจริญยิ่งด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารบริวารสมบัติ คิดหวังสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศล ก็ขอให้สำเร็จผลดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้ว ตั้งใจไว้ดีแล้ว จงทุกประการ เมื่อจะเจริญสมาธิภาวนาครั้งใดก็ขอให้เป็นดวงตาแห่งธรรม เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย โดยเร็วพลันไปทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ จนกว่าจะพบกันใหม่ เจริญพร
กระหึ่มและกึกก้อง คือเสียงกลองธรรมเภรี เหล่าธรรมหัตถี จงย่ำยีพวกบีฑา ทหารกล้าพระชินวร คือผู้สอนพระพุทธศาสนา อาวุธคือดวงปัญญา สมาธิหรือคือเสบียง พร้อมเถิดกองทัพธรรม แล้วจงนำสรรพเสียง สวดมนต์นี้ไปร้อยเรียง จำเรียงกระจายสู่หมู่ชน ขจัดความมัวเมา ขจัดโซ่เหลา สิ่งอกุศล ความมืดมิด คิดแต่ตนที่คิดชั่ว